คุณรู้ไหมว่าอันหนึงที่หน่อยอยากแนะนำมากคือไอ้ไมค์ที่หน่อยใช้อยู่ มันดีจริงๆ นี่คุณฟังเสียงอยู่ใช่ไหม แล้วมันดีมากใช่ไหม คุณลองเดี๋ยวให้กล้องแพนไปดูด้านด้านซ้ายว่าตอนนี้กำลังมีคนตัดหญ้าที่เป็น the gang เลย เสียงโคตรดังอะ เสียงแบบดังมาก แล้วมันไม่เข้าเลยใช่ไหมยังไม่พอนะ อันนั้นเครื่องตัดหญ้าหลายเครื่องด้วยนะ ข้างหลังคอนโดกำลังก่อสร้างอยู่ เดี๋ยวลองเอาเอาที่เสียบไมค์ออก อ่ะ เดี๋ยวคุณลองฟังเสียงนะ แต่นี่เป็น iPhone เนาะ มันก็ยังลดน้อยได้อยู่ แต่นิดหน่อยว่าแค่นี้ก็ ต่างมากๆแล้วอะแล้วก็มันนี้ไม่ได้เสียบไมค์นะ อ่ะเดี๋ยวให้เสียบไมค์เข้าไปใหม่ โคตรแนะนำค่ะที่อยากได้ไมค์ดีๆ แล้วก็ใช้ได้ สอง ตัวด้วยมินนี้มีสัมภาษณ์ได้ด้วย แล้วเปลี่ยนใช้ได้ สอง เครื่องได้ด้วย จาก สอง ตัวเปลี่ยนเป็น สอง เครื่องได้ด้วย คือมันครบวงจรสุดๆ แล้วก็สัญญาณดีมาก แล้วก็ทันสมัยมาก มี เอ ไอ ตัดเสียงรบกวน แนะนำใครอยากซื้อนะ กดในคอมเมนต์เลย